เคกินน้ำเสร็จเรียบร้อยพร้อมไปยัง
พร้อม
ป๋าบอกว่าก่อนออกต้องดูอะไรมองหลังขวาทุกครั้ง ใช่ไหม
กินด้วย
นี่ครับ
หของมากน่ากิน
กินฟางนะครับ
ปูเบบี้
นั่นน่ะโอเคสวัสดีครับ วันนี้ไปไหนครับ
ไปทุ่งนาครับ
ทุ่งนาใช่ไหมครับ
ใช่ เก็บเกี่ยวไปนอนชิวๆไป
ไป ไปยังไงครับ
ไป
ใช้อะไรไปครับ
ใช้จักรยานไปนะครับ
โอ้ปั่นยานไปเลยเหรอ
ใช่ไปปั่นเลย
สามารถปั่นไป
ป้าเขาเกี่ยวข้าวใช่ไหมวันเนี้ย
เขาเกี่ยวไปแล้วครับ
เกี่ยวเหรอ
ครับ
เขาไปปั่นได้ไหม
ได้
จริงเหรอ จริงเหรอ
ใช่ครับ
จริงเหรอป้าเขาไปปั่นได้จริงเหรอ
บอกบอกบอก อ่ะไปไปได้เวลาไป
ไปมัน เขาไปปั่นในทุ่งนาได้ไปขย้ำโคลนเลยไปหาปูกินด้วยไปกันไปไปไปเร็วไปเร็ว
ไปกันเลย เราต้องเลี้ยวไหนครับ เลี้ยวซ้ายนะไป ดูรถก่อนดูรถก่อนนะ ไปกันเลย ไปครับออกทริป
เอ้ยมัดอย่าลงนะโอ้ยโอ้ย
ผ่านไปทุ่งนานะครับ
โอ้ยมัน
ทุ่งนาที่ไปบ่อยๆประจำแหละไปถ่ายรูปครับ
ลงมาหลุม ลงหลุม
วันนี้เห็นขับรถผ่าน เห็นว่าเขาเกี่ยวข้าวแล้วแล้วเราออกไปดูบรรยากาศ หลังจากเขาเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วครับ มาร์ทสมาร์ท ขึ้นไม่ได้ตรงเนี้ย ฟุตบาทฟุตบาทเขาไม่ได้ทำเรียบ เป็นไปตามม้วนครับ
ฮะ
ไอ้ยาตามติดๆเลยครับตอนนี้ ขึ้นฟุตบาทกันแล้ว ฟุตบาทเรียบร้อย
เบรกเบรกมา เบรก
ไม่มีไม่มีไม่มี
มองซ้ายมองขวา
อ่ะ มองซ้ายมองขวานะครับ
ไม่มีรถนะ
มีรถไปได้
เต้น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 
เบรกเบรกเบรก มันเบรกดูมีรถมีรถ
เบรกสิ
มากำเบรกเดี๋ยว อ่าไปเลยไปได้ไปได้
โอ้ยมาระวังเจ็บไข่นะโอ้ยโอ้ย
นี่ครับรถเยอะนะครับ เขาเลยปั่นขึ้นข้างบนกันฟุตบาท
มา ระวังคนข้างหน้านะ บางคนเขากวาดขยะอยู่
ระวังระวังนะ
เบรก
อ่าไปผ่านผ่านมองซ้ายขวาไม่มี
มองซ้ายมองขวา
โอเคปั่นมาใกล้ถึงแยกแล้ว ใกล้ถึงแยกบางแก้วนะ
ปั่นจักรยาน อาเบรก
เอาครับเมื่อกี้ใครอ่ะ
มองซ้ายมองขวา
เมื่อกี้ใครอ่ะ
มองซ้ายมองขวา
ม่อนเมื่อกี้ใครอ่ะ
เพื่อน
เอาเขาถามชื่อเขาเรียกชื่อม่อนด้วยนะ แล้วม่อนได้ตอบเขาไหม ตอบว่าไง
ตอบว่าเขาถามว่าไปไหนมันก็บอกว่า ไปปั่นจักรยาน
ใช่เหรอได้ตอบอยู่เหรอเอาไป
ไปเลย เป็นไม่สะดวกสบาย แต่ไม่สะดวก
เอาหล่นรถแล้ว
ก็ไม่ต้องสวก
ไปไป ไปไป ไประวังระวัง ไปไป
หิวน้ำ
ถึงแยกแล้วถึงแยกแล้ว มามาได้ไหม
หิวน้ำอ่ะ
เอามีน้ำหรอเดี๋ยวไปจอดลงเซเว่นเก่าไปเราจะได้จอดสะดวกสะดวก
มาไปจอดตรงเซเว่นเก่า ว่าให้มัดนำได้ไปก่อนเลยตรงเนี้ย ระวังคน
ไปไป
มาไปจอดตรงเซเว่นเก่า
เนี่ย
ตรแต่
เนี่ยตรงที่เรามาให้อาหารหมาตรงเนี้ย
เดี๋ยวเข้ามา
โอเคจอดตรงนี้กินน้ำใช่ไหม
นี่ตรงนี้
นี่เซเว่นเก่าตรงนี้แยกพอดีนะ
บลจัง
แยกตรงบางแก้วพอดีครับ ทางโน้นเป็นสวน
ป้าครับ
ครับ อยู่น้ำใช่ไหม
ไปเข้าเซเว่น
ไม่ใช่เซเว่นเซเว่นเก่าเนี่ย
เก่า เก่า เก่ามากเลยนะ ไม่มีของอะไรขายเลย
เอาน้ำมา ตั้งขาตั้งก่อนเลย
เซเว่น ป้าป้าบอกว่าเอาเซเว่นหนึ่งขวดครับ
ครับ เฮ้ย มีเซเว่นไม่มีของขาย
นี่ไง นี่ไงของเซเว่นเนี่ย
เหรอ โอเคกินน้ำเสร็จเรียบร้อยพร้อมไปยัง
พร้อม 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 พร้อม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 
เอาไป
ไปอยู่หลังเลยไป
ระวังรถนะ ไปกันต่อ
ฮะ I feel bad.
มัดมัดระวังรถ
มามาขึ้นนี่นะ
ขึ้นฟุตบาทเลยเหรอ
หวัดดี เอ้ยอย่าฉีดล้อมึงขอร้อง โอ้ต้นซากุระ
ระวังระวังครับระวังด้วยระวัง
สุดๆโอ้ยโอ้ยโอ้ย ตกตกตกเลยเลย ไประวัง
ตรงนี้เป็นสวนกล้วยนะ
เออ เจ็บไหม
สวนกล้วยสวนกล้วย
อะไรนะ
ฮะจอดจอด ไปตามมา แว่นหล่นแล้ว ไม่ใส่ไหมป้าใส่มา ใช่ไหม
มาเอาให้ป้ามาใส่เนี่ย มามาเอาให้ป้าแว่นน่ะ
เดี๋ยวหล่นอีกมาเอามาเอามา
เอาไปให้ป้าแว่นน่ะ
ป้าใส่มา แว่นของผู้ใหญ่ไม่ของเด็ก ไม่ใส่ละ
พอนะ
เวลานี้
โอ้ พอนะ
ฮะ
<laughs> มาบอกไม่พร้อมนั่นน่ะไม่พร้อมนำหน้าไปแล้วน่ะ
ไป
ไม่
ไปกันต่อ
มันอยู่หลังเลยอะป๊า
เออเออตาตาน้องนำหน้าบ้างก็ได้ก็ได้
มาร์ท
มาหลายรอบแล้ว
มันต้องเรียก มาร์ท
ระวังชนระวังชน
มาร์ทมันให้มันนะมันให้มาร์ทนำหน้าหนึ่งหนึ่งวันนะไปนำหน้าไปเลย มันจะเป็น
ระวังหมาระวังครับ ระวังหมา
ไปก่อนแล้ว ไม่ต้องกลัวอะไรมาพงมาหมากัน
มาเลยมัดมัด มัดระวังนี่มัด มัดครับ อย่าขาหลุดบ่อยดิ อ้าวโอ้โห ดอกนี้ เบาเบาถึงทางแยกเบาครับ ถึงทางแยกต้องเบานะครับ โอเคไม่มีรถมาแล้ว
มาเบรก
ลงมาลงมา
ลงมาลงมา ไม่มีรถมา
ค่อยๆค่อย
เบรกก่อนเบรก
ไปก่อนไปก่อน ป๋าบอกว่าก่อนออกต้องดูอะไรมองหลังขวาทุกครั้ง ใช่ไหม
yes หลังขวา
อ่า
ไม่มีมา
อ่าไม่มีไป มองหลังขวายังอ่ะ
นั่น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  เป็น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  มาเบรกมานะตรงเนี้ยมองซ้ายมองขวาลงมา นี่มาลงมาทางนี้
เออ
มาขึ้นนั่นเหรอ
เฮ้ยหลุมหลุม
ระวังชนวินเขานะ
ไปได้เหรอ ฮะ ไปไม่ได้เอาเข็นลง
เสียงเข้าใช่ไหมคะ ฮะ อะไร แต่แต่
โอ้มาขึ้นบน มันอยู่ล่าง มัด มัดมัดไปได้เปล่า ลงได้ไหมเนี่ย ทางชันยัง มัดมัดเบาเบาเบา โอเคโอเคเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นทุ่งนาแล้ว ได้กินได้กินฟางแล้วได้กินฟางแล้ว ได้กินฟางโดนเกี่ยวข้าวไปแล้วครับ
โอ้ยได้กินด้วย
นี่ครับ กินฟางครับ
นี่ของมากน่ากิน โอ้ย
เพิ่งเกี่ยวข้าวไปแน่เลย วันเสาร์ที่แล้วมายังข้าวเหลืองอยู่เลยนะ
มาเบรกเบรกเบรก
ว้าว
ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
มีน้ำด้วยนี่หว่า
เบรกดิเว้ย
ม่อนมีน้ำรองเท้าเปื้อนนะ
ถอดรองเท้าดิครับรอเลย
ไม่ได้ไม่ได้ไปทางแทนาทางนู้นไป
ฮะ มาไปทางนู้น
ไปทางกลางมาสำรวจก่อน
ไปทางนู้น
ครับ
แล้วคุณไล่กา
หมุนรายกา
นู่นน่ะ
หมุนรายกลางอยู่ไหม เอาไปไปดู โอเค
ที่ตมอีกแล้วนะเนี่ย
น้ำเยอะเลยเขาปล่อยน้ำใส่แล้วเนี่ยเขาดึงน้ำใส่แล้วเนี่ย เขาน่าจะดึงน้ำใส่แล้วลูกตอนนี้ลงไม่ได้แล้ว เละเป็นโจ๊กเลย
ต้องหาตรงที่ไม่มีน้ำใช่ไหมป๊า
นู่นเครื่องสูบน้ำดึงน้ำอยู่นู่น นู่นกำลังน้ำดึง เขาดึงน้ำ
เข้า ไปดูตรงนั้นได้ไหมนั่นอ่ะ
เขาดึงน้ำหมักหมักฟางนั่นน่ะเตรียมปั่นนาบ้างเนี่ย
ปันนาทำไมอ่ะ
เขาจะปั่นนาปลูกข้าวใหม่ลูก
อ้าว
เนี่ยเขาเตรียมดึงน้ำใส่แช่น้ำแล้วก็จะ หมักหมักฟางไว้แล้วก็ปั่นนาใหม่มั้งปลูกข้าวใหม่มั้ง เนี่ยบรรยากาศครับ
ตัวแรกมันต้องทำแบบนี้ก่อนใช่ไหม
เกี่ยวแล้วเรียบร้อย
ไอ้เป็นที่ตมเลย เอ้ย
ลงไม่ได้ลูกลงไม่ได้นะ
ดูแค่ตรงนี้
เฮ้ยล้มล้ม มาร์ทบอกอยากอาบแดดครับมาแล้วครับ นอนอาบแดดชิวๆแล้วครับ ไอ้ยา สุดยอดกับบรรยากาศเลยครับทุ่งนา
กำลังเสียบหาปูอยู่
ตอนเย็นนะ หาปูอยู่ฮะ ไอ้ยา
ฟุก ฟุกไม่เห็นได้ปูสักตัวเลย
ลมเย็นครับบรรยากาศ เย็นนี้ อยู่ตรงทางเข้าวัด
ฟุก
วัดบางแก้วนะครับนี่ครับเขาเกี่ยวข้าวออกแล้ว
ฟุก ฟุก ฟุกฟุกฟุก
โล่งโจ้ง ตอนนี้กำลังดึงน้ำเข้าอยู่มั้งเตรียมตัว
ป๊าป๊า
จะทำนาใหม่
หาปูอยู่
หาปูเหรอ
ใช่ฟุกเอาไม่เห็นได้สักตัวเลย
ไอ้ยา ลงยังลงยัง
ฮะ ป๊าคะ
ครับ
มันนอนอาบแดดแล้ว
เอามันจะลงล่างเลยเหรอ
ใช่
ไม่กลัวเปียกเหรอ
ไม่เปียก
เหรอ
อืม
เอาสำรวจดูได้น้ำลึกไหม เขาฉีดยาหรือเปล่าน้ำ
ไม่รู้อ่ะ ป๊าป๊านอนอาบแดด
อ่า
ไม่รู้เหมือนกันนะ
อ่าอามัดนอนอาบแดดชิว
แต่มันเห็นเขาสูบน้ำนะ
อาบแดด <laughs> อยากนอนอาบแดด
เอ้ย เหยียบแล้วจริงด้วย
มีแดดไหม ฮะ
เหยียบแล้ว
เป็นไงบ้าง
เละด้วย
เย็นไหม
ไม่ได้เละเลย
เย็นไหมน้ำเย็นไหม
เย็นอยู่ สนุกด้วย
เหรอ ฮะ เอ้าเขาถามมีปลาไหมตัวเองเล่นขี้ตมเหรอ
แทงแม่งหมดไปเลย
หาอะไรครับหาอะไรครับ
หาปู
หาปู
ได้ไม่เจอปลาเลย
มีปูไหม เอาละครับเด็กกำลังครับสนุกเลยครับ ไม่ได้เล่นนานนะแบบนี้นะ ตั้งแต่ตอนอยู่บ้านนอกแล้วมาอยู่นี่ได้เล่นโอ้โหเป็นไงดีใจไหมครับไอ้หยาจับโคนเรียบร้อย
ม้ามีปูไหมเนี่ยในโคนมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวป้าบอกก่อนนะว่าห้ามเสื้อกางเกงเปียกนะครับ
ครับ
ห้ามโดนเสื้อกางเกงนะ
เอาที่ตมได้เพราะมีน้ำตรงนี้
เอาเอาที่ตรงมาปั้นเป็นรูปอะไรก็ได้ มาร์ทเอามาปั้นเป็นรูปอะไรก็ได้ลูก ห้ามโดนเสื้อโดนกางเกงนะ เอาปั้นแล้วมาปั้นแล้วมาตากแห้งไว้ตรงเนี้ยมัดมัดปั้นแล้วมาตากแห้งตรงเนี้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้มาหรือว่าวันหลังมามันจะกลายเป็นแห้งแข็งเลยนะมัดปั้นรูปอะไรไว้เดี๋ยว ปั้นเป็นรูปฟุตบอลไว้ไว้นะมาตากไว้ข้างบนโอเคไหม เอาขึ้นมาตากไว้ข้างบนนะโอเคไหมมา
ตากบนต้นขอนไม้เหรอ
อ่าใช่แล้วกลับมาอีกรอบนึงมันจะกลายเป็นแห้งแล้วเป็นรูปร่างที่ตัวเองปั้นไว้โอเคไหม
เอ๊ะมันปันได้
โอเคนี่ครับทำการ
จะล้างมือไงล่ะ
ก็ล้างในน้ำนี่แหละ
นี่ไงในนี้
ถ้ามันคันเลยมันล้างน้ำกินของเราก็ได้ โอเคปั้นกันเลย เอาให้สนุกเอาให้เป็นรูปร่างนะ
เอ้ย
โอเค จัดไป ไหนไหนปั้นอะไรครับ
ฮิปโป
ฮิปโปเหรอ
ใช่
ฮิปโปโปเตมัสเหรอเอาตั้งไว้ตั้งตากแดดไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็แห้ง
มันอย่ามาเหยียบนะ
โอเค
มันไปตรงนั้นไม่ได้หรอกมัน
ของน้องสมาร์ทไว้
มันทาอยู่นี้
น้องสมาร์ทตั้งฮิปโปไว้ตรงนี้นะ โปโปเตมัส พี่ม่อนทาทาสีเหรอ
ใช่
อ่าน้องไป
สนุกเลย
ไปล้วงคิดโคลนมาจากนู้นนะดินน้ำมันดินดินเหนียวมาจากนู้นนะ
ป้าเดี๋ยว ถ้าตรงนั้นหมดแล้วบอกมานะเดี๋ยวมันไปหากองใหม่ให้ มามาบอกว่าจะทำจระเข้
จระเข้เหรอ
ใช่
ไอ้ยาจระเข้จัดจัดไป ม่อน
มันทำเป็นลูกกลม
ม่อนรูปวงกลม ลูกไข่จระเข้เหรอ
ใช่
โอเครูปเต่ามีมีมีใครทำทำรูปเต่าไหมครับ
มันจะทำอยู่เนี่ย
โอเคทำเต่านะ อ๋อน้องมัดทำจระเข้เอาเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูกันนะครับคุณผู้ชมครับ ว่าจะออกมาเป็นยังไง จะเหมือนเต่าหรือเหมือนจระเข้ไหม <laughs> โอเคเป็นไงล่ะ
เปียกเลย
สภาพเป็นไงสมาร์ทตอนนี้
เปียกแล้ว
เรียบร้อยเลย เมื่อกี้บอกอยู่ว่าอย่าให้เปียก
เนี่ยเปียกอะเนี่ย มันเล่นที่ตมอยู่ แล้วมันก็เห็นมาลมบ้าง
เอาไปไงรูปปั้น มีอะไรบ้าง นี่เหรอ ตัวอะไรนะฮิปโปเหรอ
พี่โป้
ไปล้างมือ จะกลับแล้วครับมืดแล้วคนอื่นเขากลับหมดแล้ว
เดี๋ยวขอทาตรงนี้
ไปล้างมือยังเกลี้ยงลง
เฮ้ยมาเจ้าของเข้ามาแล้วป่ะน่ะ
ไหนดูดิเกลี้ยงไหม ขาล่ะ ขาเกลี้ยงไหม
ขาไม่เกี่ยง
หน้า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 ต้องเอาน้ำเลยล้าง เอามาทำไมเปื้อนหน้าเยอะจัง
ไม่รู้
มามา
มันเสร็จแล้วแล้วเราจะไปไง ก็ปั่นกลับไง ปั่นกลับไงเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป้าล้างมือให้ก่อน ไปล้างหน้าก่อน
ถอดเสื้อกลับดีกว่า
เฮ้ยถอดเสื้อกลับเลยเหรอ
เออ
ฮะ มืดแล้วครับตอนนี้ มามามาล้างหน้าตรงนี้มัด
อยู่นะ
มาล้างหน้าก่อน
ฮูเบดีดา
เอาพาดพาดรถก่อนเพื่อ
ฮูเบดีดา ฮูเบดีดา ฮูเบดีดา
ล้างหน้าล้างหน้า มือลูบ มือลูบเลย เอากินน้ำ กินน้ำ โอเค มองเขาวางในเดี๋ยวรถชน
บ้าน
มันเป็นไงบ้างนี้ โหยุงโคตรเยอะเลยใส่เสื้อเร็ว ยุงเยอะยุงเยอะจัด
มันไม่ได้เปียกหมด
เอ้าอันนี้ไม่ได้ชาร์จแบตไว้เหรอแบตจะหมดเนี่ย
เออ
เหลือขีดเดียวยังโง่เลยวะ นึกว่าชาร์จแบตไว้
มาใส่เสื้อ
เร็วเร็ว
เดี๋ยวไปเอาหมวกกันน็อกกัน เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันนะครับ
ยุงเต็มตัวเลยเร็วๆใส่ดิ
ไปเอาถั่วออกให้หน่อยว้าโดนไข่
โอเค เปียกมอดยอดมืดตึ๊บแล้วตอนนี้ ได้เวลากลับ
ว้าย เสือตกเฮ้ย
ได้เวลากลับแล้วครับ
เยอะไป
มา ไม่มีใครอยู่แล้วตอนเวลานี้
ไปเลยเหรอ
ทำการกลับ
รถก่อนนะ
หาไปกลับรถก่อน ให้พี่ม่อนมันน้ำหน้าน้องมัดปั่นตรงกลางนะ
ไป ป้าปั่นน้ำหลัง ป้าครับปะคันน่ะ
โอเค
ไป คันเหรอ
ไป
เออ
ไปกลับกัน
ทางนี้ใช่ไหม
ครับ
ไปแล้วไป
ไฟกระพริบข้างหลังของสมาร์ทวันนี้ไม่ได้ชาร์จมา เลยไม่ได้ปิดติดไฟข้างหลังเลย
ใช้ไฟมอนเอาสว่างอยู่ไฟมอนอ่ะ
เออ
มีใครจุดไฟฟ้าใช้ไฟฟ้ากับไฟมอน
ครับนี่ครับบรรยากาศ ยามค่ำคืนเนาะ
นี่กันเลย
ลมเย็นสบายดี
มันปั่นไปเร็วๆดิ ปวดขา แล้วก็ปวดแขน
โอ้ยุงตามเพียบเลยว่ะ
เออ
เร็วเร็วเร็ว
บ้านป้าบอกให้เร็ว เฮ้ ไป
ฮะ
วันนี้ได้ว่าดีทำดิ้งเดินมา
มืดเหรอ
พี่ดาวจู
มัดมัดดูทางดูทางครับ
ฮะ นั่นนะครับ
เบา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  มัดเบรกมัดเบรกมัดเบรกเบาเบาทางแยก ไปเคยไปใกล้ๆอีกไป
ไป ใกล้อีก
เดี๋ยวเดี๋ยวเบรกก่อนเบรกก่อนให้รถไปก่อนครับ
ใกล้อีก อีก
มองซ้ายขวามีรถไหม
ไม่แม่ครับ
เดี๋ยวรอก่อนรอก่อนเดี๋ยวป้าดูให้ด้วย
นี่
เพื่อความชัวร์มีมาทางนึง
เรารถคันนี้ไปก่อน
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวคันนี้มันไปก่อนด้วย
พอรถผ่านเยอะ อันนี้ไปก่อน
อ่าไปไปไป
ไป ให้พี่ปองตัวใหญ่ๆไปเลยเว้ยไปเลยเว้ยตาลาลาลาตาลาลาลา
มัดมัดปั่นดีครับ
ฮิปฮิปโฮมันตัวใหญ่ๆมันเดินนี่ฮะ
รถด้วยม่อนม่อนดูทางม่อน
ลา
ดูทางมีสมาธิตลอดครับ อย่ามองข้างๆเยอะเกินไป
ขึ้นมาแล้ว
เอาขึ้นไปทำไมอ่ะ
ขึ้นหมดจอด มันร้อนหนาวอ่ะ แล้วก็คันด้วย ใคร
เฮ้ยเฮ้ย โยกไปโยกมาไหมอ่ะ นั่นแหละเกงเปียกหรอก
ชีบะบะ
เปียกไหมเกงอ่ะ
ชีบะบะชีบะบะชีบะชีบะ
เกงเปียกไหมอ่ะ เหรอไป
ไป ไป ไป
ลองรถละ
ไม่มีใครไป ปันกับ ไป ปันกับ ปันกับ
ไปปั่นปั่นรถเล็กขับซ้ายนี่แหละลูก
จะไปไป มาเร็วเร็วเร็วขึ้น ขึ้น
ขึ้นอีกแล้ว
เอามาขึ้นตรงนี้
มา
อ่ะขึ้นมาแล้ว
เฮ้ยระวังรถเบรกเบรกเบรก
คิดว่าขึ้นมา
ไม่ปั่นถนนก็พอแล้วมั้งไม่ต้องลงไปหรอก
เดี๋ยวเราที่ว่าหลีเธอหาเธอหา เธอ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  ไม่ปั่นที่เล่นด้วย ใส่ กันนะเป็นพีกันเถอะ ฮะ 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 บ้าไฟมันดับ
เอาครับสองพี่น้องครับ ไม่ยอมปั่นข้างล่างเลยจะปั่นบนฟุตบาทอย่างเดียวเลยสองพี่น้องนี้
อะไร อะไร
ไปไป ไปต่อ
ไปเลย
เคลื่อนไปแล้วป้ากล้องไม่ชัดไงมันมืดไงลูก
ไม่รู้ มืดอ่ะ
อ่าโอเคถึงเรียบร้อย ไปไปจอด
ไป
จอดเก็บสิครับล็อกโซ่ของตัวเองเนี่ย ไป เข็นเข็นเข็น
เป็นเป็น กัน
ไปไปไปเข็นไปเข็นไป โอเคถึงเรียบร้อยแล้ว
ไม่จับประตู
อ่าไม่ต้อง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 ไม่เป็นไร
บาย
ล็อกรถ
บายเข้ารถไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
มัด บายไป โอเค ม่อน ม่อนล็อกรถลูกไป กลับถึงมาแล้วต้องทำ เดิมให้เรียบร้อย โอ้เสียงเครื่องซักผ้านี่หว่า โอ้ขอบคุณแม่ยานางเหรอ ที่อุตส่าห์วันนี้พา ไปแล้วกลับมา ปลอดภัยเดินทางปลอดภัยใช่ไหมครับ
ลืมมาเลย
อะไร
นี่
ก็มันไม่ติดไม่มีแบบ ไม่ล็อกเดี๋ยวหายนะครับ
ก็เอ๋ยก็ไก่ขอไข่ทอดไข่ดาวก็กล้วยเอามาใส่จู
เอาเมื่อ้กี้ ม่อนถอดไฟออกเองเหรอ ใช่ไหม
ถอดไฟอะไร
ไฟไฟหน้ารถอะ
ไม่มันหลุดเอง
อืม
มันก็เลยปล่อยให้มันหลุดไปเลย ในการล็อก การล็อกของมัน
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะครับ ฝากอะไรบ้างครับไดมอนด์
กดติดตามกด subscribe ให้ไดมอนด์สมาร์ทด้วยนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ต้องเสร็จแล้ว